สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ เพื่อนจินค่ะก็ได้มาบุกร้านอีกแล้วค่ะ พี่น้องมากินโกโก้ปั้นแล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะ พี่น้องคะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องน้ำปั้นเพิ่นกันแล้วๆเนาะค่ะเหลือขนมปังนะคะ พี่น้องเหลือขนมปังค่ะ รอนะคะ เอาเป็น นมน้ำตาล หรือว่านมเสือ
นมน้ำตาล
ได้สภาพเพื่อนอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ พี่น้องคะกินของหวานดีตะไน
มาอุดหนุนเพิ่นซื้อค่ะพี่น้องค่ะปกติก็กินอยู่
ปกติ
<laughs> แต่ว่าก็อดนะคะ
วะ
พี่น้องอดเอาจริง
มันกรอบเปลือง
แต่ว่าอันนี้มาอุดหนุนเพิ่นก็เลยสั่งกินนะคะ พี่น้อง
อันนี้คือ กินเขาไปหนีหรือว่าย่าง
ยังบ่ทันได้กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ
ลองท้องไปจ้า
จะออกไปกินข้าวแต่ว่าแวะหาเพื่อนก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าวันไหนก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจอยู่ในงานแต่ว่าไปให้คลิป มันกรอบโพด
คือว่าใส่น้ำกันโหลดมันใส่บ่ได้บ่
ไม่ ใส่ได้อยู่มันจะอันนี้ไหมอ่ะ
ใส่ไปเลย มันเปลืองกล่อง
เพื่อนก็ได้เนาะอยากจะเปลืองเนาะ ไปเลยค่ะ
บอกค่ะ
ก็แต่ว่าขันกินกับนมนี่แซ่บมาเลยคุณแม่สุภาพมาจังซี่ล่ะ แม่เพิ่นมากินกรอบๆเพิ่นสิสั่งเลย เอามาให้แม่ท่าหน้าท่าหลังได้เลยนั่นเอากรอบๆมื้อนี้ก็ดีใจเพื่อนมาเล่นน้ำ ถ้ามามื้อวานนี่ก็สิบ่เห็นกันดอกข้าไปหาอยู่หากินอยู่
อ๋อเมื่อวานบ่ได้ขายบ่
บ่จ้ามื้อวานไปหาปลาค่ะไปหาปลาข้าหาอยู่หากินอยู่
อ๋อ
โอ้พูนแท้บัดนี้ เพิ่นละว่า อันเปลืองกล้องว่าซั่น
ปิดได้บ่ล่ะ
ปิดได้ ใส่นมค่ะ ฉันก็ย้านมันได้นมบ่ทั่วถึงก่อนฉันสิอันนี้กล้องเพราะว่าปกติฉันก็ อันนี้ง่ายแล้วฉันสิอันนี้นมให้เอา ค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ขนมปังนี่บ่มีสูตรนะคะพี่น้องเบิ่งจาก YouTube ค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
มี
ขนมปังเนยนมค่ะ อันนี้คันเป็นขนมปังเนยนมมาซื้อค่ะ กระชิ้นละ 15 บาท ถ้าเป็นนมเนยช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ 20 บาท นมเนยช็อกโกแลตกล้วยหอม 25 บาทเท่านั้นเองค่ะ คือเด็กน้อยทั่วอยู่น้ำบานทั่วไปสามารถซื้อกินได้เลยค่ะพี่น้องคะไม่แพงมากค่ะ ไม่แพง เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ช่วยเหลือกันค่ะ
อุดหนุนกันไปนะคะ
อุดหนุนกันไปค่ะ แพ็คเสร็จก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ประมาณนี้
อยู่ในเม่นเพิ่นบอกน้องจินลดหุ่นอยู่นะคะพี่น้อง ถ้าลดหุ่นได้จะดีมากเลย
ใช่ ถ้าลดหุ่นได้เพื่อนจะเจ๊มากเลย
ลดบ่ได้นี่ละค่ะพี่น้องค่ะ
มีแต่เพิ่นวันมื้อนั้นเพิ่นละรับปากว่าเพิ่นสิมาหา
ในเม่นก็ไปทั่วโลกจ้า
ฉันก็ไปอัน ฉันก็เลยเฮ็ดคลิปแล้วกัน โพสต์ลงเพิ่นก็ถามหาเธออยู่
เพิ่นบอกว่าไสว่าสิไปหาน้องหญิงสาวชาไข่มุกเพิ่นว่า
อัน FC ก็ถาเบิ่งอยู่เด้ เพราะฉะนั้นเพิ่นมาถาเบิ่งแหน่ผู้ติดตามก็ได้ ค่ะเสร็จแล้วถ่ายรูปเหรอ
ใช่ ถ่ายกับอันไหนมันจะสวย
มื้อนี้ก็สิเป็นสเวอร์สว่าจังหน่อยนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ยิ้มเปิดร้านมื้อนี้ก็สิเปิดร้านซ้ายจังหน่อยนะคะ เพราะว่าต้มชาสามชาเลยชาเขียว ชาแดง ชาไต้หวันนะคะ เพราะว่าชาต้องต้มซุมื้อค่ะพี่น้องแล้วก็ต้องตามสูตรเป๊ะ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 กลิ่นชาต้องได้ แล้วก็รสชาติต้องได้ค่ะ ถ้า ตามจริงอ่ะเอาไว้ประมาณ14มื้อได้เนาะคะชาแต่ว่ากินก็สิอาจสิบ่หอมหรือว่าคงที่ปกติคือเก่า ยิงก็เลย ตวงเอาเนาะค่ะตวงว่ามื้อนี้เฮ็ดส่ำนี้มื้อนี้เฮ็ดส่ำนี้เอาแค่พอขายมื้อต่อมื้อต่อมื้อต่อมื้อแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
หวานไปไหม
ไม่
ไม่หวานไปใช่ไหม
หวานพอดีไหม
แม่นบ่เพราะว่าถ้าลูกค้าฉันส่วนมากถ้ากินเมนูปั่นเพิ่นสิบอกว่าเอานมส่ำนี้เอานมส่ำนี้ลูกค้าจะสั่งเองนะคะ ไม่ใช่แม่ค้าแบบว่าบังคับลูกค้าหรือแต่อย่างใด
หวานมันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องเงินเข้ากระเป๋าแล้วค่ะ
ดูนะ
เฮงเฮงเฮงมัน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 
เขาต้องเหมือนเศร้าแล้วเป็นขายดีค่ะพี่น้องค่ะ ไปปิ่งให้แม่
สิไปเลยบอก
สิไปเลยดิ
ได้รูปแล้วบอก
ใส่ถุงให้หน่อยมีถุงไหม
ก็มีกระทุงอันนี้ว่าแต่ว่าถุงใส่ขนมปังบ่มีเพราะว่าถุงใส่ขนมปังมันหมด
แบบไหน อ๋อ บ่ใส่ก็ได้บ่หมายถึงถุงนี่ อย่ามันเหี่ยใส่รถ
มีจ้าเพื่อน บ่เหียดอกค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่เหียดอกเอาว่างไว้
เดี๋ยวขึ้นรถฉันก็กินเบิดร้อนบ่ได้เหี่ยดอก
คือรถเพิ่นก็กินมันแล้วว่าซ่า
โอ้ยลืมว่ะอยู่ในคลิป
อ้ายเราคือสิบ่มากินของหวานเนาะบ่คือเพื่อนเนาะ
ต้องหุ่นไหนกับหุ่นเขาดู
ป๊าดอันนี้คือแรงอยู่นะเพื่อน
ก็เลย
อันนี้คือแรง
ไม่เป็นไรฉันรักว่าหมดเลย ไม่เป็นอย่าง ไปเลยเด้อ ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวน้องจิน ไปกินข้าวข้างหน้าต่อก่อนนะคะพอดีผ่านเพิ่นก็เลยมาแวะเพิ่นนะคะ พี่น้อง
มาแวะแล้วก็มา
มาแวะอุดหนุนนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มา ชิแขกชิแขก มาถ่ายคลิปเพิ่นน้ำนะคะ ได้หนึ่งคลิป
มาเอาสูตรค่ะ พี่น้องมาเอาสูตรเมนูปั่นเนาะค่ะ
มาหลักสูตรนะคะพี่น้องคะได้แล้วสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ
ก็อย่าลืมติดตามช่องเพิ่นนำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องคะฝากช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องคะเขาไปกดติดตามให้หน่อยด้วยค่ะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังมาแรงค่ะ พี่น้องค่ะสิฮอดหมื่น
ตอนนี้
sub แล้วค่ะ ถึงยัง
ยัง8,000อยู่ 8,200
พันกว่า
อ๋อ
ค่ะ 8,200
อันนี้ถือว่าเร็วนะคะพี่น้องภายในอาทิตย์เดียวค่ะเร็วเร็วเร็วหนูสำหรับหนูหนูว่าเร็วมากเลย
แต่ว่าฝนจะบ่ตก
ไม่ตกหนูว่าไม่ตก
ที่ว่าตก
โอเคค่ะพี่น้องคะน้องจินก่อนนะคะ
ที่ว่าตก ดูเลย ลินมาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่เด้อ
ตอนนี้ลินมาแล้ว
รีดเหรอมันบ่นี่
แมน
มี ผู้ใดว่าฝนสิอันตก
แล้ว